ใจมากขอบพระคุณคุณเพนนะคะขอบพระคุณค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวมาหาเพลงอันนี้กัน ตอนนี้เพลงอะไรที่ใช้ไม่ได้บ้างนะคะเดี๋ยวมิวขอดูก่อน สมมตินะคะ อ่าสมมติในเพลงนี้แล้วกัน แต่เพลงนี้มันจะใช้ได้เนาะ เดี๋ยวมิวขอสลับไปบัญชีธุรกิจแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะได้นึกออกว่าบัญชีแบบไหนคะใช้เพลงไม่ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวมิวจะแจกเทคนิคเพราะว่าถ้าเป็นบัญชีธุรกิจจริงๆเราใช้เพลงได้แต่แค่เรารู้เทคนิคการหาเดี๋ยวมิวขอสลับไปบัญชีธุรกิจสักครู่นะคะสักครู่เราจะได้หาเพลงที่มันเป็นแผ่นเสียงมันจะมีเทคนิคการหาแผ่นเสียงอยู่แผ่นเสียงอ่ะเพลงฮิตเพลงนั้นอ่ะมันจะมีแผ่นเสียงอื่นๆแฝงอยู่ด้วยแต่ให้เรามาหาตรงชื่อเพลงเอาเพลงอะไรดีคะทุกคนเพลงตอนนี้กำลังฮิตเขาเขาฮิตเพลงอะไรกันเดี๋ยวมิวจะได้หาถูก ขอหาก่อนนะ โอเคอันนี้ณตอนนี้นะคะที่มิวใช้เดี๋ยวมิวเดี๋ยวมิว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนใครใช้บัญชีธุรกิจอยู่ค่ะเดี๋ยวมิวจะพามาบอกเทคนิคการหาเพลงที่สามารถใช้แผ่นเสียงได้คุณเล็กซี่ขอบพระคุณค่ะคุณเล็กซี่ขอบพระคุณค่ะณตรงนี้นะคะ อ่าเพลงรักในวันลาที่ที่มิวเอามาใช้นะคะเพลงรักในวันลา มิวจะเข้ามาที่หน้าหลักก่อนนะคะเดี๋ยวมิวขอถอดอันนี้สักครู่ เข้ามาที่หน้าหลักนะคะเอาทีละ step เลยนะ
ทำไมไม่ควรแช่สกินแคร์และเครื่องสำอางไว้ในตู้เย็น
อ่าก่อนนะ
กันแดดห้ามนำไปแช่
อันนี้ค่ะเข้ามาที่หน้าหลักนะคะเข้ามาที่หน้าหลักปุ๊บแล้วเราจะเห็นตัวคำค้นหาใช่ไหมคะ มาที่หน้าหลักแล้วก็เข้าไปที่คำค้นหา แล้วเราก็ใส่ชื่อเพลงลงไปในคำค้นหาค่ะ ในคำว่า search เนี่ยเราสามารถค้นหาชื่อเพลงค้นหาในในหลายๆเรื่องได้พี่หนุ่มเชียงใหม่สวัสดีค่ะพี่หนุ่มเชียงใหม่สมมตินะคะมิวอ่ะอันนี้เป็นบัญชีธุรกิจนะแล้วก็มิวค้นหาชื่อเพลงไปเลยเพลงรักในวันลาแล้วมันจะขึ้นแผ่นเสียง ทำได้ค่ะบัญชีธุรกิจทำได้ อันนี้อันนี้เดี๋ยวมิวให้ดูก่อนนะอ่ะเพลงรักในวันลานะตรงนี้ค่ะมันจะขึ้นแผ่นเสียงเยอะมากแล้วทุกคนสังเกตดูว่าแผ่นเสียงแต่ละอันน่ะมันไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้คือรูปแผ่นเสียง เพลงรักในวันลาเนี่ยมันมีแผ่นเสียงไม่เหมือนกันอันนี้ก็แผ่นเสียงหนึ่งอันนี้ก็แผ่นเสียงหนึ่งถ้ามิวใช้แผ่นเสียงแรก นะคะถ้ามิวใช้แผ่นเสียงแรกแล้วกดมาที่แผ่นเสียง มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะมันจะขึ้นเพลงอื่นให้เราแนะนำนะคะอันนี้คือใช้ไม่ได้แผ่นนี้แผ่นนี้เพลงรักในเวลาแผ่นเสียงนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันแนะนำให้เราใช้เพลงอื่นแต่ว่าไม่ไปกดดูแผ่นเสียงอื่นค่ะ เพลงรักในเวลามาดูแผ่นเสียงที่สองกัน อ่ะแผ่นเสียงที่สองอ่ะสามารถใช้เพลงนี้ได้ มันจะขึ้นว่าใช้เพลงนี้แบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคการหาเพลง ให้เอาชื่อเพลงไป search หา เราจะเจอแผ่นเสียงอื่นๆ แผ่นเสียงอื่นๆเนี่ยมันสามารถใช้ได้เพราะว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์ เราไปเอาแผ่นเสียงนั้นมาใช้ได้เลย เป็นเพลงเดียวกันแต่แผ่นเสียงเนี่ยมันไม่เหมือนกันว่าแผ่นเสียงใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ ทุกคนเอ่อทุกคนทันใช่ไหมคะ ถ้าไม่ทันบอกนะ ยินดีเลยค่ะ ยินดี อันนี้แหละเป็นเทคนิคที่มิวใช้นะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคที่มิวหาด้วย เอาชื่อเพลงมา search เราจะเจอแผ่นเสียงอื่นๆเนี่ยเราไปเอาแผ่นเสียงอื่นๆที่เขาสามารถใช้ได้มากัน แค่นี้เราก็จะใช้เพลงฮิตติดกระแสได้แล้วอะแบบง่ายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุภพรทันใช่ไหมคะทุกคนทันหรือเปล่าคะทันกันใช่ไหมคะ เมื่อกี้ทันกันเนาะ สวัสดีคุณเฮเน่ค่ะคุณเฮเน่สวัสดีค่ะ ทันโอเคค่ะโอเคเลย ทีนี้เราก็จะใช้บัญชีธุรกิจที่สามารถใช้แผ่นเสียงได้ เพราะว่าช่องนี้มิวก็เป็นบัญชีธุรกิจแผ่นเสียงไหนที่ตอนไหนฮิตๆเนี่ยมิวก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะมาค้นหา ต่อไปค่ะอ่าทีนี้ค่ะใครคิดแฮชแท็กไม่ออกนะคะอ่ะแฮชแท็กนะตรงนี้แหละทุกคนเวลาที่ทำไมเราถึงจะต้องใส่เพราะว่ามันเป็นส่วนที่คนค้นหาเราได้เยอะที่สุด ต่อไปนะคะสมมติว่ามิวจะใส่แฮชแท็กคำว่ากฎมิวจะสอนเรื่องในกฎชุมชนใช่ไหมพอมิวใส่คำนี้ขึ้นไปคำเดียวแบบนี้คำที่คนค้นหาเยอะที่สุดเนี่ยค่ะมันจะขึ้นมาเราทำงานสายไหนทำช่องเกี่ยวกับสายอะไรมาหาจากแฮชแท็กได้เลยมิวก็จะกดเข้ามาสมมติเป็นกฎชุมชนข้อห้าม อันนี้จะเป็นไอเดียของการทำคลิปด้วยนะคะให้เรามาหาไอเดียจากการทำคลิปหาจากแฮชแท็กเนี่ยหาจากแฮชแท็กได้เลย ต่อให้มันเป็นเรื่องเดียวกันค่ะแต่คนพูดคนละคนมันกลายเป็นคนละเรื่องกันนะคะ แหมถ้าดูย้อนหลังได้ก็จะดีแม่อ้อนเดินทำงาน อ๋อแม่อ้อน ได้ค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะแม่อ้อนอยู่ในกลุ่มกับมิวหรือเปล่าคะมิวไม่แน่ใจว่าแม่อ้อนเข้ากลุ่มกับมิวไปแล้วหรือยังถ้าเข้ากลุ่มไปแล้วเดี๋ยวไป เอ่อไปถามย้อนหลังมิวในกลุ่มได้ บัญชีซีรีส์นะคะอ่ะถ้าใครจะทำซีรีส์นะคะบัญชีธุรกิจทำไม่ได้จะต้องเป็นบัญชีส่วนตัวเท่านั้นค่ะ สอนทำซีรีส์นะคะมันจะมีส่วนแบ่งกับ TikTok เดี๋ยวมิวจะต้องไปขอรายละเอียดอ่านก่อนนะ มันจะต้องแบ่งส่วนแบ่งให้ TikTok ด้วย แม่ทำไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ ถ้างั้นงั้นเดี๋ยวคุณแม่ค่ะใช้เป็นบัญชีส่วนตัวไปก่อนก็ได้เป็นบัญชีส่วนตัวเราก็จะสามารถใช้ได้ทุกเพลงพี่เพนสวัสดีค่ะพี่เพน อีกสี่นาทีเท่านั้นค่ะ มิวจะไม่รบกวนเวลาทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะต้องทานข้าว นะคะสี่ข้อนี้ทันพอดีค่ะทันให้ทุกคนแคปพอดีนะ ซีรีส์จริงๆเนี่ยต้องคนตามแสนเลยนะ จะจะเข้ากลุ่มใช่ไหมคะกดตะกร้าหนึ่งได้เลยค่ะ อีกสี่นาทีเท่านั้นค่ะมีลงไลฟ์กดตะกร้าที่หนึ่งเข้ากลุ่มเรียนฟรีด้วยกันเดี๋ยวมิวปักหมุดไว้ให้นะคะ อ่ะเห็นตะกร้านี้นะคะเห็นตะกร้านี้นะคะเดี๋ยวจะได้สองสองอย่างนะคะคือได้ได้อันเนี้ยค่ะอันเนี้ยอีกประมาณสองวันถึงแต่ว่ามิวจะให้ไฟล์หนังสือจริงๆวันนี้เลยที่บ้านเขียวถ้าใครกดตะกร้าที่หนึ่งแล้วนะคะเข้ากลุ่มเรียนฟรีตลอดชีพค่ะณตรงเข้ากลุ่มเรียนฟรีนะคะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก็ไม่มีเก็บค่าสมาชิกอะไรเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวให้มิวเขียนเสร็จแปดข้อก่อนนะคะแปดข้อขาดอีก ขาดอีกสามข้อค่ะขาดอีกสามข้อ ใครจะเข้ากลุ่มเรียนฟรีกดตะกร้าที่หนึ่งอีกสี่นาทีมีลงไลน์นะคะต่อไปค่ะใช้เครื่องมือการตัดต่อ ใช้เครื่องมือตัดต่อนะคะใช้เครื่องมือตัดต่ออันนี้ก็คือใช้ CapCut ค่ะ CapCut ใครมี CapCut แล้วกดหนึ่งกันณตรงนี้ถ้าใครมี CapCut แล้วใช้ CapCut ได้เลย ว้าวโอเคเลย ดีจังเลยค่ะถึงแล้ว สมัครแล้วกดติดตามแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณคุณน้องคุณหน่องเหรอคะคุณหน่องขอบพระคุณค่ะไหนใครมี CapCut แล้วคะอันนี้นะคะ CapCut มันเป็นเครือเดียวกับของ TikTok มันตัดต่อง่ายแล้วมันเก็บในร่างได้ถ้าเราเอามาเก็บไว้ในร่างของ TikTok นะคะเวลาเก็บไว้ในร่างของ TikTok บางทีคลิปมันมีปัญหา บางทีคลิปมันมีปัญหาด้วยอ่าสมมติว่าเนี่ยมิวเคยเจอปัญหาเก็บไว้ในร่างของ TikTok แล้วจะเอามาลงนะคะอยู่ดีๆค่ะคำพูดที่เราพูดอ่ะมันก็หายไปเพราะฉะนั้นเอามาทำที่ CapCut เอามาร่างที่ CapCut ปลอดภัยแล้วมันเป็นเครือเดียวกับของ TikTok ค่ะสามารถใช้ด้วยกันได้ข้อเจ็ดแล้วอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะการตอบกลับคุณแอนนาสวัสดีค่ะ การตอบกลับเหมือนกับเวลาคนมาเยี่ยมบ้านเราอะค่ะคนเขามาเยี่ยมบ้านเราเราอย่าลืมตอบกลับหรือว่าตอบทักทายเขาบางคนที่เขามาเม้นเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราแต่ถ้าเราได้มีการตอบกลับเขาอะค่ะเขาก็จะรู้สึกประทับใจในเราใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์การติดตามกลับเยอะด้วย พี่ดอกรักสวัสดีค่ะใครยังไม่ได้ดูค่ะว่าอ่ามีการยังไม่มีการตอบกลับเพื่อนคนไหนหรือเปล่าอย่าลืมไปตอบกลับนะคะและข้อแปดค่ะสม่ำเสมอ เป็นปัจจัยสำคัญแล้วค่ะทำมาทุกอย่างนะคะแปดทิกเนี่ยหนึ่งถึงแปดค่ะความสม่ำเสมอสำคัญที่สุด ขอบคุณแม่อ้อแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะสำหรับการกดจอกดใจกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวแคปเลยค่ะเดี๋ยวแคปเลย ทีนี้ใครกดตะกร้าที่หนึ่งแล้วทักข้อความมิวนะเดี๋ยวมิวจะ ลงไลฟ์ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมิวไปทักหาค่ะ อ่ะมิวลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวมิวไปทักหานะคะ กดแคปเสร็จแล้วกดหนึ่งได้เลยค่ะเดี๋ยวไปพักทานข้าวกันนะคะ <coughs> พักทานข้าวกันแล้วก็ มิวน่าจะขึ้นวันนี้บ่ายสองค่ะบ่ายสองก็คือขึ้นอีกรอบนึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ สิบสี่นะคะบ่ายสองสามสี่น่าจะถึงสี่โมงนะคะ ขึ้นนะคะอีกรอบนึงก็คือสิบสี่ค่ะจุดศูนย์ศูนย์ถึงสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ค่ะอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นอีกรอบนึงนะคะสองชั่วโมงค่ะอีกสองชั่วโมงก็คือตอนบนข้างบนเลย ไม่มีดอกกุหลาบเหรอคะ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะต้องอัปเดตหรือเปล่าเพราะว่า ดอกกุหลาบอันนี้ใช่ไหมอันนี้มันเป็นดอกกุหลาบมาใหม่เลย ขอบพระคุณทุกคนมากๆเช่นกันนะคะขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ที่มาดูนะคะที่มาให้กำลังใจมิวขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ผู้ชมนะคะก็คือเป็นผู้มีพระคุณของมิวเหมือนกันนะที่เป็นกำลังใจในการไลฟ์ มากเลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ อ้าวคุณเคนค่ะคุณเคนมาช้าหรือเปล่าเดี๋ยวมิวกำลังจะลงอ่ะบ่ายสองถึงสี่บ่ายสองถึงสี่โมงขอบพระคุณทุกคนมากค่ะขอบพระคุณค่ะคุณเคนค่ะเดี๋ยวมิวจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวมิวขึ้นอีกรอบก็คือตอนบ่ายสองถึงสี่โมงนะคะ ทีนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวมิวจะลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณที่ชอบนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณเคนค่ะคุณเคนเพิ่งมาหรือมานานแล้ว <coughs> เดี๋ยวมิวขออนุญาตแคปนะคะไม่มี ซี โอ ดี ใช่เลยค่ะเอ่อตะกร้าหนึ่งนะคะจะไม่มี ซี โอ ดี เลยค่ะ อันนี้ขออนุญาตแคปนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สรุปผมจะได้เช่าช่องไหนเรียนรู้อ่ะคุณเคนค่ะกดตะกร้าที่หนึ่งเลยเดี๋ยวมิวรอค่ะ เพิ่งมาตะกี้ อ่ะ ถ้าคุณเคนอ่าว่างตอนบ่ายสองเอ่อมาตอนบ่ายสองถึงสี่โมงอีกรอบไหมหรือว่าเดี๋ยวคุณเคนจะกดตะกร้าหนึ่งเลยเดี๋ยวมิวจะได้รอ ได้ค่ะทุกคนค่ะทานข้าวกันก่อนนะคะ บัญชีส่วนตัวติดตะกร้าได้ด้วยใช่ค่ะติดตะกร้าได้เพราะว่าอีกช่องหนึ่งมีเป็นบัญชีส่วนตัวติดตะกร้าได้ช่องนั้นนะคะมิวทำเกี่ยวกับเรื่องคำคมติดตะกร้าขายของได้ปกติเลย โอเคงั้นบ่ายสองเจอกันค่ะบ่ายสองเจอกันวันนี้มิวขอบพระคุณทุกคนมากเลยค่ะไม่รบกวนแล้วนะคะเลทเที่ยงนิดๆเลยค่ะเลทเที่ยงนิดๆเลย ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ ถ้าใครว่างบ่ายสองถึงสี่โมงมาเจอกันอีกรอบนะคะขอบคุณค่ะ